สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมบอนสีตู้ใหญ่ๆนะครับ ตู้ใหญ่นะครับ ใครรักบอนสีนะครับ ชอบบอนสีนะครับ ไม่ต้องสนใจราคานะครับ ราคาถูกยิ่งดีนะครับ เราจะได้สะสมนะครับ วันนี้เราจะมาประชันมาเปิดตู้ใหญ่นะครับบอนสีบ้านๆและบอนสีตัวเทพนะครับ ดูครับเราสะสมไว้นะครับ เพื่อความสวยงามและความรักนะครับ ที่เราเห็นนะครับศิลาหุ้มทองนะครับศิลาหุ้มทองนะครับ เราเปลี่ยนกระถางนะครับ เปลี่ยนกระถางยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับ ดูครับ หน้าทองนะครับท่านผู้ชมนะครับ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้นะครับใครว่าราคาถูกราคาแพงนะครับ ก็แล้วแต่กำลังนะครับ แต่ใครชอบนะครับ ใครรักนะครับ ไม่ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เขาก็รักนะครับ อันนี้นะครับธาตุบางแก้วท่านผู้ชมครับ เราถ่ายกระถางไปยังไม่ถึงเดือนนะครับเนี่ย ธาตุบางแก้วนะครับเนี่ย อันนี้นะครับ อันนี้ยอดมงกุฎนะครับ ครับ สวยงามนะครับ อันนี้บอนบ้านๆนะครับท่านผู้ชมครับเป็นตู้ใหญ่นะครับเนี่ย ตู้ใหญ่เลยนะครับ เดินเข้ามาได้เลยนะครับ ต้นนี้นะครับ เปลี่ยนกระถางได้แล้วนะครับ อสงไขยนะครับเนี่ย อสงไขย สวยจริงๆท่านผู้ชมนะครับ อสงไขยนะครับ มีหลายต้นนะครับเนี่ยยังไม่เปลี่ยนกระถางเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับนี่ สวยงามนะครับนี่ เห็นไหมครับเนี่ย นพเก้านะครับ ดูหน้าสิครับสวยงามมากเพชรเจ็ดสี ครับ จะเปลี่ยนกระถางนะครับเนี่ย ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วโตมากแล้ว ประมาณ15 เซนแล้วนะครับเนี่ย อันนี้นะครับนี่เพชรพันล้านนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เพชรพันล้านนะครับกำลังโตนะครับ อันนี้นะครับเนี่ย น่าเก็บนะครับ ช่วงนี้ก็น่าเก็บนะครับ ชายชน สวยงามจริงๆนะครับ เราซื้อมานะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ แต่สวยมากนะครับ สวยมากนะครับเนี่ย เกาะเกร็ดนะครับ เมืองเกาะเกร็ดครับตัวนี้นะครับ นี่ครับนี่คือบอนที่มีราคาสูงมากนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ปี 64 นะครับ ราคาสูงจริงๆนะครับ ปีนี้ถ้าสวยๆนะครับก็ราคาสูงนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้บอนที่เราสะสมนะครับเป็นบอนที่ใครชอบนะครับใครรักนะครับก็สะสม บอนที่เราสะสมได้ ง่ายนะครับราคาไม่สูงนะครับ ถ้าใครไม่มีกำลังซื้อแต่ราคาสูงก็ เลี้ยงบอน บ้านๆนะครับเนี่ย หนุมานออกศึกนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ มีแต่ สวยๆทั้งนั้นนะครับเนี่ย เห็นไหมครับนี่จอมทัพนะครับใบใหญ่มากนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย หนุมานอมพระปลาดูใบครับใบ ใหญ่ๆก็ฝ่ามือเองนะครับเนี่ย สวยงามจริงๆนะครับ ใครชอบใครรักนะครับไม่ต้องไปสนที่ราคานะครับ ราคาถูกยิ่งดีนะครับ นะครับ มงกุฎเพชรนะครับใหญ่ขนาดไหนท่านผู้ชมใหญ่กว่ามือ 3-4 เท่านะครับเนี่ย มงกุฎเพชรเหมือนกันนะเนี่ย ครับ ประชันกันนะครับ ใครชอบนะครับไม่ว่าบอนชนิดไหนก็ชอบทั้งนั้นนะครับ นี่นะ หลวงราชเสน่หานะครับเนี่ย เป็นกอกลุ่มกอเลย เราเก็บไว้นะครับราคาหลักร้อยนะครับเนี่ย เราซื้อมา เก็บไว้ ดูไว้ชมนะครับ มีความสุขใครชอบนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครชอบบอนสีนะครับ อยากดูอยากชมนะครับ ด้วยกันนะครับสูงต้นสูงต้นใหญ่นะครับ นี่ไก่ตัวงามนี่ครับเนี่ยไก่ตัวงามนะครับนี่ ไก่ตัวงามตรงนั้นนะไก่ ราชวดีนะครับ อันนี้ก็ อันพระรามนะครับเนี่ยพระรามนะครับเนี่ย พระรามนะครับนี่ห้องเฮานะครับเนี่ยห้องเฮา น้องเฮานะครับ นี่ สีเบญจรงค์เห็นความสวยไหมครับ สีเบญจรงค์นะครับเนี่ย นะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาชมนะครับ บอนสีบ้านๆกับบอนสีตัวเทพนะครับ ประชันกันแล้วนะครับใครชอบแบบไหนนะครับตัวโน้นเห็นไหมครับ ก็เลี้ยงแบบนั้นนะครับ ไม่มีสาระอะไรมากนะครับแต่ให้ท่านผู้ชมเข้าใจว่าบอนสีเป็นเสน่ห์มีเสน่ห์ในตัวนะครับเสน่ห์ที่ใบนะครับดูแล้วสดชื่นนะครับเป็นมงคลในใจนะครับ วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ คลิปหน้านะครับเจอใหม่กันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ